แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะก็จึกแล้วมันแนบหนาว เหงาขึ้นไปทุกที ถ้ามีเธอมันคงดีไม่ต้องเหงาแต่ฉันก็เข้าใจ ครับ
แฉข่าวเช้า
ฉันเห็นพีพีฉันเห็นพีพี
อย่าขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับน้องพีพีกรี๊ดไหน
ครับสวัสดีครับ
พี่ตวงเราต้องเปิดอะไรนะ
ไลน์สัมภาษณ์
ไลฟ์นี้ใช่ไหม
โอเค
โอเค สวัสดีครับน้องพีพีได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผมได้ยินไหมฮะ
มาแล้วมาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยพี่พี
โอ้โห ตื่นเช้ามาหล่อขนาดนี้เลย
พีพีครับช่วยทักทายชาวแฉข่าวเช้าหน่อยฮะ
ครับก็สวัสดีครับพี่พีนะครับก็แฟนๆชาวแฉข่าวเช้านะครับสวัสดีครับ
โอ
นี้
ย พี่พีตื่นกี่โมงลูกวันนี้
6:30ฮะ
โอ้โห
6:30
6 โมงตื่นเช้าเลย
ตื่นเช้าเลย
พีพีหน้าใสมากหน้าใสมากจริงๆ
วันนี้ ใช่
อ่าฮะ
เพิ่งมีโอกาสคุยกับน้องครั้งแรกตื่นเต้นเหมือนกันไม่รู้ว่าน้องตื่นเต้นหรือเปล่าแต่พวกเรา3คนตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็อยากจะถามน้องถึงกระแสตอบรับของซีรีส์เลยละกันแปลรักฉันด้วยใจเธอ
อ่าฮะ
part 2
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
feedback
ก็ feedback ก็ดีครับก็ที่จริงก็แฟนๆก็ตามมาจาก part หนึ่งด้วยแล้วก็มีแฟนๆใหม่ๆด้วยครับ
เรากดดันไหมพีพีครับในฐานะที่เป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่า part หนึ่งมันประสบความสำเร็จมากแล้วก็แฟนๆเนี่ยรอคอยเยอะมากทั้งในบ้านเราแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยคือมันมีความคาดหวังแล้วมีความกดดันไหมจ๊ะ
ก็ที่จริงก็มีความกดดันครับเพราะว่า จาก part แรกด้วยแล้วแฟนๆก็รอกันประมาณ6เดือนด้วยอย่างเงี้ยครับก็ที่จริงก็กดดันแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยที่แบบตัว part สองมัน on แล้วคนยังจะแบบรออยู่ไหมชอบอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอกระแสตอบรับดีก็รู้สึกว่า happy ครับผม
นี่ชื่นใจเลยไหม
อืม ชื่นใจไหม
ครับ
นี่หายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยไหม
ก็ยังเหนื่อยอยู่ฮะ
ชอบไหม
เอ้าแฟนคลับ
เอ้ย
พีพียังเหนื่อยอยู่ส่ง food support ไปเร็ว
เดี๋ยวน้องบอกงานเช้าด้วยไม่พอก็คือยังเหนื่อยอยู่
โอ้แสดงว่างานเยอะแสดงว่างานเยอะ
แต่ก็ ไม่พีพีแต่ว่าใน part เนี่ยคือเราจะได้เห็นอะไรเปลี่ยนไปในความสัมพันธ์ของตัวละครไหมอย่างโอเอ๋วกับเต๋อย่างเงี้ยเขาจะมีการเปลี่ยนหรือพัฒนาเป็นยังไงไหม
ก็ที่จริงตัว part เนี้ยมันย้ายจากภูเก็ตมากรุงเทพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอทั้งสองตัวละครได้เจอสังคมใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้ความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืนนี้เลย EP 3ครับผม on ไป2 EP แล้วครับ
อืมได้ชมกันนะฮะคืนนี้นะครับ
คืนนี้ EP 3แต่ว่าพูดถึงซีรีส์ไปแล้วจะไม่พูดถึงอันนี้ก็ไม่ได้
ถูก อืม ฮะ
นั่นก็คือเพลงประกอบห่มผ้าซึ่งหนึ่งเพลงที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่ด้วยนะฮะนั่นก็คือเพลงห่มผ้า
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของพีพีเลยถูกต้องไหมจ๊ะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นศิลปินแล้วนะรู้ยังเอ่ย
<laughs> ก็ที่จริงก็ตื่นเต้นนะครับเป็นครั้งแรกเลยด้วยที่เป็นแบบเหมือนเป็นซิงเกิลเดี่ยว ปกติก็จะเป็นเวอร์ชันพีพีมากกว่าจะเป็นเพลงที่บิวกิ้นร้องแล้วก็จะมีอีกเวอร์ชันอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้เป็นครั้งแรก
ไอในเพลงอะความหมายของเพลงจริงมันจริงๆมันเป็นอารมณ์ของตัวละครตัวไหนอะพี่
ที่จริงมันเป็นอารมณ์ของตัวโอเอ๋วครับใน EP ที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มห่างจากตัวเต๋แล้วเพราะว่าเต๋เนี่ยก็ไปทำชมรมครับแต่ว่าตัวโอเอ๋วเนี่ยเขาก็เหมือนเพิ่งเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่งเข้ามหาลัยก็มีกลุ่มเพื่อนใหม่เลยก็จะมีความเหงาบ้างมีความ homesick อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาก็ขึ้นมาอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอทำไมเขาถึงเหงาได้ล่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนอยู่ด้วยกันแต่ว่าอีกคนนึงเขาไปทำกิจกรรมไงครับแล้วเราก็เหมือนอยู่คนเดียวที่แต่แบบเรารู้สึกคือเหมือนเราอยากให้เขาอยู่กับเราแบบอยู่กับเราตลอดแต่ว่าเขาไม่มีเวลาอะไรประมาณเนี้ยมากกว่า
อ๋อนะครับ
แต่เรายังพูดถึงเพลงอยู่เนาะพี่ชาวพี่พุทธเนาะ
ใช่ครับ
อือฮึ
คืออยากจะถามว่าหลังจากที่เราปล่อย RMV มาแล้วเนี่ยแล้วก็โหตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมากๆเลยจะ5 ล้านแล้วนะยินดีด้วยนะ
อืม
ครับ
ครับปล่อยมาแป๊บเดียวเองรู้สึกไงบ้างพอกระแสเพลงปล่อยออกมา
ขอบคุณนะครับ
feedback เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ที่จริง feedback ดีนะครับแฟนๆเขาก็ช่วย support กันอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยเหมือนกันที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวเลยครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ในเบื้องหลังของเพลงนี้เนี่ยน้องพีพีได้ร่วมงานกับใครบ้างครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีส่วนในเพลงนี้ยังไงบ้างครับพีพีครับ
ครับผมก็เพลงนี้นะครับมีพี่โตวงเมอร์ครับมาช่วยแต่งให้แล้วก็มาช่วยดูอัดให้ด้วยแล้วก็มีโปรดิวเซอร์เป็นพี่เบลครับเบลสุพลแล้วก็เป็นพี่ยงครับ
โอ
อ๋อ
้ professional
ครับ
Professional หมดเลยอะ
มืออาชีพ
ยาก ยากไหมพีพีเห็นบอกว่า sound ในเพลงนี้เป็น sound ที่แบบพีพีเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยด้วยตอนเข้าห้องอัดเป็นไงมั่ง
ก็ ครับก็ยากครับที่จริงมันเหมือนมันต้องแบ่งท่อนแบ่ง ลมหายใจดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างอาจยากเหมือนกันแต่ว่าพอพี่ๆเขาแบบเข้ามาช่วยเต็มที่อย่างเงี้ยครับเหมือนอย่างพี่โตอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยแบบลองไกด์ให้ทีละท่อนเลยว่าแบบเขาอยากได้ feel ไหน mood ไหนอย่างเงี้ยครับ
ซาวอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพีพีลูก
มันคือ R&B อะครับผสม chill beat
มันคือ R&B
ครับผม
ป๊อป R&B
เป็น R&B ผสม chill beat
อ่า
อ่าฮะ
เออมันจะเป็น
นะครับผม
feel แบบว่าอ่ะถ้าเกิดฟังจริงๆอ่ะยิ่งเรื่องแบบฝนตกแบบตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูก
มันจะมีความเหงา
อืม
ผสมกับความเซ็กซี่นิด
แล้วมันก็แอบมีความอบอุ่นอยู่ด้วยนะ
ๆเออมันจะมีความ
สำหรับซิงเกิลนี้
ใช่
นะฮะ
เห็นเขาบอกว่าตอนเข้าห้องอัดเนี่ยพี่ๆไปช่วยบิวเต็มที่เลยเนี่ยเล่าบรรยากาศให้หน่อยครับพี่พี
ก็คือที่จริงวันนั้นนะครับมันเป็นงานคมชัดลึกอวอร์ดด้วยที่จริงพีต้องไปตอนเย็นแต่ว่าเผอิญพี่อัดเพลงอยู่แล้วถ้าสมมติพี่ไปทะแบบอัดทันอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องได้ไปคมชัดลึกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเผอิญ
อ๋อ
เหมือนเวลามันไม่ค่อยทันก็มีความรู้สึกว่าแบบก็กดดันด้วยเนาะเพราะว่าเราต้องรีบไปงานด้วยแล้วก็อีกอย่างคือพี่ๆเขาช่วยบิวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่ก็ผ่านมาได้
ใคร อ่า
ครับผม
พี่ยงช่วยบิวยังไงบ้างฮะวันนั้น
นะฮะ
ก็แค่บอกว่าร้องดีๆร้องให้ทันละกันไม่งั้นก็ไม่ได้ไป
เฮ้ย
โถพี่ยงอ่ะ
โห
เออ
เออ
นะฮะ
ไม่แต่ว่าพี่ดู MV เมื่อสักครู่อ่ะคือ MV มันเป็นสไตล์ไหนมันเป็นสไตล์แฟชั่นหรือว่าเป็นแฟนตาซีหรือยังไงครับ
มันก็มีความ exotic นิดนึงอะครับมันมีความที่แบบว่าอยากให้มันจะเล่นกับสีม่วงกับสีเหลืองของดอกทานตะวันซึ่งดอกทานตะวันเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องด้วยมันจะมีความหมาย
อ่า เป็น keyword ในเรื่อง
ครับผม
แต่พีพีเป็นคนเดียวในประเทศเลยมั้งที่ใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูดีและดูแพงมาก คือเสื้อสีม่วงเป็นหนังแบบคือพีพีเดินอุ้มกระถางดอกตะวันออกมาหน้าร้านอ่ะ
ใช่ ถูก
อืม
เหมือนกำลังจะเตรียมขึ้นปกอ่ะเธอเหมือนถ่ายนิตยสารอ่ะเขาคงเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ที่ทำอย่างนี้ได้อ่ะ
ใช่ ถ้าพี่ชาวใส่นี่เหมือนขนมบัวลอยเลย
เออ
ครับผม
น้องเป็นคนที่ใส่ชุดสีม่วงแล้วเดินอยู่บนริมถนนฟุตบาทแล้วทำให้มันดูแพงมาก
ใช่นะฮะตัวนี้
อืม
มี feedback จาก MV นะครับอันนี้คือไม่ใช่เพลงนะหมายถึงว่า MV เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ทุกคนก็เรื่องชุดเนี่ยแหละครับที่เป็นชุดลาเท็กซ์ก็ทุกคนก็ทักมาแซวเยอะเหมือนกันว่าแบบว่าเออทำไมแบบ ชุดมันแบบเขาเรียกว่าไงแฟนตาซีจังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เออ
เธอทำไมฉันไม่กล้าถามอะไรน้องต่อแล้ว <laughs> พี่ตื่นเต้นจนพี่ถามคำถามจะหมดแล้วอะ
พี่อยากรู้ว่าน้องพีพีอัดเพลงห่มผ้าเนี่ยใช้เวลาเข้าห้องอัดกี่วันหรือว่าวันเดียวแล้วจบเลย
วันเดียวครับแต่ประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงมาประมาณ5ชั่วโมง
โอ้โหก็ถือว่าทำงานเร็วมาก
นี่
หุยทำไม
นะ
แล้ว
ไวอ่ะหนูมีคนช่วยสอนฝึกร้องก่อนหน้านี้หรือเปล่าลูก
พี่
ก็ที่จริงมีเขามี voice coach ให้อยู่แล้วครับแล้วก็มีพี่เบลด้วยที่ช่วยพี่โตด้วยครับ
พี่อยากรู้ว่าสรุปวันนั้นน่ะน้องได้ไปงานคมชัดลึกไหม
อ่า
ไปสิ
ไม่ได้ไปไปไม่ทัน
อ้าว
ไม่ทันเหรอ
เสร็จไม่ทันเหรอพี่พี
ไปไม่ทัน
พีพีแล้วตอนนี้มาโป๊ะตอนรายการเราเนี่ยแหละทุกคนเลยรู้เลยว่าอ๋อที่ไปไม่ทันเพราะว่า
ไม่คือ
อัดเพลง
น้องก็อยากจะให้เพลงมันออกมาดีที่สุดเหมือนที่เราได้ฟังกันอยู่นี่ไง
อ่า
เข้าใจเพื่อผลงานเนาะ
ใช
โอเค่
ใช่หลังจากนี้มีอนาคตที่วางแผนว่าตัวเองจะแบบออกซิงเกิลจริงจังเป็นสายศิลปินนักร้องเลยไหมครับ
นะฮะ
ที่จริงมีครับก็เร็วๆนี้ครับในอนาคตมีครับมีซิงเกิลเดี่ยวด้วยแต่ว่าเดือนไหนเดี๋ยวยังบอกไม่ได้ครับ
โอ
โอ้ยเอาแล
้อ่ะรอลุ้นแล้วร้อลุ้นแล้วกัน
ว เออตอน
นะครับ
นี้คือต้องบอกว่าคอมเมนต์ในโซเชียลอะในไลฟ์ของเราตอนเนี้ย
อ่าฮะ
ขออนุญาตใช้คำนี้ได้ป่ะอ่านไม่ทันตาจะหลุดแม่
ถูกทุกคนโอ้มีแต่คนกรี๊ดน้องพีพีเยอะมาก
เออใครมีคำถาม
ใช่
น่ารักไม่ไหวแล้วน่ารักไม่พักเลย
เออ และทุกคนที่ฝากความหวังไว้ที่มะตูมให้ชงคำถามก็เบาๆหน่อยนี่เต็มที่แล้ว
อ่าฮะ
<laughs>
<laughs> เต็มที่แล้วนะ
ตรงนี้ นะครับน้องพีพีน่ารักน่ารักจริงๆฉันรักเธอ
เออ เอออันนี้
หุย
นะครับ
พี่อ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะลูกนะอย่าเพิ่ง
ข้อ ข้อความขึ้นแบบขึ้นไม่หยุดเลยอะน้องเหมือนแบบเหมือนขึ้นเหมือนกราฟหุ้นอะตุ๊ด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 
อ่าฮะ อ่าฮะ
แฟนคลับน้องเยอะมาก
ฮะ
ซึ่งก็ต้องอยากให้รอติดตามนะฮะวันนี้จะมาตอนกี่โมงนะลูกนะไหนฝากหน่อยสิ
ครับ
ก็สำหรับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นะครับทุกวันพฤหัส2ทุ่มตรงบน LINE TV ครับ
อันนี้คือแปลรักฉันด้วยใจเธอเนาะ
ครับผม
ครับ
นะฮะ
ส่วนซิงเกิลอ่ะฝากด้วยพี่ๆฝากด้วยครับ
ฝากซิงเกิลด้วยลูก
ก็ ครับผมก็ฝากเพลงห่มผ้านะครับ ก็ปล่อยไปแล้วทาง YouTube Channel นาดาว Music นะครับ แล้วก็มีเพลงก่อนหน้านี้ด้วยก็คือรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเพลงใหม่ๆ ตามมาเรื่อยๆครับผม ก็ฝากติดตาม
นะ
อืม
น้องพีพีเช้าเช้าตอนเช้าตอนนี้นี่ทานอะไรไปหรือยังครับ
ยังไม่ได้กินอะไรแล้วกินแต่กาแฟไปครับผม
เสียงมาไหมฮะช่วงนี้เสียงมาไหมฮะน้องพีพีเสียงมาไหม warm หรือยัง warm หรือยังพี่ชาวอยากฟังสดๆได้ไหมลูก
หันไปมองใครข้างๆของไปมองพี่บีหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน คุณ
<laughs>
พี่
บีนิชาอยู่ข้างๆหรือเปล่าคะ
ตรงนี้
เออคุณบีคะดิฉันอยากฟังน้องร้องเพลงสดๆอะค่ะคุณคะ
สักนิดหนึ่งได้ไหมพีพีสักนิดหนึ่งได้ไหมสดๆตรงนี้เลย
ถ้าพีพีไม่ร้องจะให้คุณบีร้องเองค่ะ
ได้ครับได้สักท่อนหนึ่งกัน
นี่
นี่
เอาแล้ว
สปิริต
อ่ะ
สปิริตมา
สปิริต
พวกเราเงียบ
สปิริต
ห่มผ้า
และตั้งใจฟังน้อง
โอเค
แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะก็จึกแล้วมันแนบหนาว เหงาขึ้นไปทุกที ถ้ามีเธอมันคงดีไม่ต้องเหงาแต่ฉันก็เข้าใจ
โอ้ยเป็นไง
ครับ
คือน้องแบบ
เออฮะ
ไม่ต้องมีการเตรียมตัวอะไรใดๆ
เดี๋ยวนะ
คือจะร้องก็ร้องออกมาเลย
พอน้องร้องเพลงออกมาอยากถามน้องอีกคำถามหนึ่ง
ว่า
ทำไมไปคมชัดลึกอวอร์ดไม่ทัน <laughs> หนูสามารถร้องได้รอบเดียวแล้วก็คือเสร็จเลยนะเสียงเหมือน original ขนาดเนี้ย
อ่าฮะนะฮะตอนนั้นอาจจะยังใหม่อยู่ไง
อ๋อ
ยังตื่นเต้นอยู่
อืม
นะฮะแต่ร้องเพราะมากนะครับห่มผ้านะจ๊ะ
ผมทำมากๆมันละมุนมากจริงๆแบบวันเสียดายที่แบบพูดคุยกับน้องไม่ได้ทั้งชั่วโมงเนาะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยทำไงเราถึงจะได้ถ่ายรูปรวมกับพีพีอ่ะ
เออพี่พูดจากเซลฟี่หรอ
เออ
เซลฟี่กับพีพีหรอ
ใช่
อ่าฮะ
เริ่มยากเนาะเพราะว่าน้อง
จออยู่ตรงนู้นเนี่ย
เออพี่แต่พีพีเขาเห็นเราใช่ปะ
เห็น
เห็น
ปะ
เห็น เห็นเป็นจอรวมสามคนเลยครับ
เห็น เอ
อ้ายงั้นเราถ่ายรูปกันหนึ่งรูปเนาะเป็น
อ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย
มันเป็นเอาไปทำไมเป็นคนเดียวอ่ะ
เอาก็ไปด้วยกันดิ
ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ่ายรูปเซลฟี่แบบ new normal
ถูก
เดี๋ยวคุณพูดคุณไปตรงนั้นคนเดียวเลยเหรอ
พุทธบอกว่าไปด้วยกันถามพุทธหน่อยว่าตรงนั้นมันจะพอ3 คนไหม
ไม่ใช่ตูมอ่ะไปได้พี่เชาเข้าได้ไหม
อะไรนะ
เข้าได้ไหม
มาดิกลัวที่ไหนล่ะ
ไปดีปะเฮียปะ
เฮ้ยมันย้าย
อ่า
พี
จอได้แป๊บนึงเดี๋ยวทำให้
พีขอถ่ายรูปได้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอเคโอเค
อยากให้พีพีเห็นว่าตอนนี้ในห้องอัดอ่ะคือพี่พุทธเดินไปย้ายจอพีพีด้วยตัวเอง
เฮ้ยพวกเรา
อ่าฮะ
เฮ้ยน่ารักมาก
น่ารักมากขอเนี่ยไปครับไปครับไปถ่ายรูปนะ
พีพีกดเอานะ
นี่ครับพวกเรา
โอเค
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 เฮ้ยแกฟังความเฮ้ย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 
ใกล้ๆดิใกล้ๆจอเลยใกล้ๆ
เออ
นี่
จอเลย
เอา
ไงไม่ใช่พีพีนี่มือกูจ้า
เอาพีพีใกล้ๆจอดิ
ใกล้ๆจอดิดันเข้าไปดันเข้าไปเออดันเข้าไปดันเข้าไป
เออ
พีพีเอาหน้ามาใกล้ๆจอหน่อยครับเอาหน้าเข้ามาใกล้
ได้ครับ
เอามาอีกอุ้ย
เอานะหนึ่งสอง
โอ้
เย
คิดหน่อยคิดหน่อย้
เอ้ยวิดีโอเหรอวิดีโอ
เฮ้ยสุดยอดมาก
พีพีบอกมือหน่อยเร็ว
สวัสดีน้องพีพีด้วยเอาพีพีเข้ามาหาใกล้ๆหน่อย
โอ้
เออสวัสดีด้วย
โอ้ยน่ารักมาก
ขอให้เรตติ้งของผ้านะครับผมซิงเกิลของผ้านะถล่มทลายยอดถล่มทลายนะครับผม
เออ ใช่
โด่งดังดังโด่งเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้พี่พีตัวหนักมากเลย
ขอบคุณ
เป็นเหล็ก
ครับ
โอเค
โอเควันนี้ก็เรียกว่าอิ่มนะ แฟนๆที่มารอกันตั้งแต่เช้าก็อิ่มจริงๆได้พูดคุยกับน้องได้เห็นน้องนะฮะ
อ่าฮะ ครับผม
ยังไงก็สุดท้ายแล้วอยากให้พีพีฝากหน่อยในช่วงนี้สถานการณ์โควิดอาจจะมาเจอแฟนๆไม่ค่อยได้หรือว่าในช่วงนี้อาจจะแบบมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป อยากให้กำลังใจละกันสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบในตัวของน้องพีพีจ้ะเชิญเลยครับ
ครับผม รวมถึงฝากซีรีส์ด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็ที่จริงตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดทำให้เรามาเจอกันไม่ได้เนาะยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็เราฝากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ด้วยนะครับคืนนี้ EP 3 แล้ว2ทุ่มตรงบน LINE TV ครับแล้วก็เพลงที่ปล่อยออกไปเป็นรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ฝาก MV ห่มผ้าด้วยครับ
นะ
โอเค
พีพีขอบคุณมากๆเลยตื่นเช้ามาพูดคุยกับพวกพี่ๆอ่
ขอบคุณครับ
โอ้ข้อความเราพุ่งทะลุพุ่งทะลุเลยทีเดียว่
ะ ใช
วันนี้ต้องขอบคุณน้องพีพีด้วยนะฮะขอบคุณมากครับพีพี
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เทรนด์ Twitter อันดับ1ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
สุดยอด
ด้วย ขอบคุณพีพีนะ ขอ
Have a nice day
love you
ครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แงไอ้เต้า
อ่าฮะ
ตะมุตะมีมากอ่ะ
บ๊ายบายพีพีบ๊ายบาย
เรียบร้อย นะครับผมนะฮะโอ้โหสุดยอดแฟนคลับเขาเยอะมากนะ
บ๊ายบาย
แฉข่าวเช้า